โคกกว้างอะไรออก
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอาชีพกกอก มาถึงกกอกแล้วเป็นยังไงบ้างยายอุ่น
เออ เออ
นอนเป็นอะไรยายอุ่นไข้แน่เราบ่เดี๋ยวนี้
โอ้อาการกระพุนเข้ามาเดี๋ยวไร ปูนเดี๋ยวไร
โอนให้ได้
นี่โอนเนี่ยอะไร
เออนี่น่ะนี่
โอนแน่ได้ฮะปฏิบัติธรรมปัดไปไม่ได้
อืม
บ่
เออไปปฏิบัติธรรมเมื่อ้กี้ละ
ปุ ยไข่ อันนี้นะ
ไปไม่ได้ ฮะ
เม็ดอันนี้ละ
เออแม่นมะขามนะ
เม็ดมะขามละลายก็ลายแท้ๆ
เอานี่
จะเอามือแล้วกินหมดแล้ว
เอาไป เอามือเขาคู่นี่
เขาอะไรกินก็กินให้ละเอียดอันแต่พูนน่ะยามมัน
โน่
เขาไม่อบเอาไปเฮือก็ชอบปุ๋ยหนึ่งบ่
ที่แอนว่าอยู่
มีเครื่องกระสอบ
ค่อยกินเท่านั้นแม่เอ้ยค่อยจะหมกกินเลย
อ่า
เออ
กิ นโคกินเลยพาเดี๋ยวกินจะว่าโคกินเขานะ
แต่เท่ามือได้เอาได้ด้วยนี่
อืม
เออมะขาม
นี่แม่มือโดยสารบ่
เขาบ่เอมาส่งเขาเราเมื่ออยู่ฮะไม่ได้มือโดยสาร
เออมะขามเม็ดน้อยน่ะนะอัน
เขาบ่เอแล้วมาส่งกรอบเนาะ
มันกรอบ เออกรอบแรงมาแรงยำเลย
เอาไปให้เขากิน
มันมันหน่อย
อืม
มันค่อยแต่ใด
เออ
เอาไปเขาโคกินเนาะ
จะ ดอกกระเจียวแต่คนน่ะไม่ออกบ่
เออยังไม่ออกยังไม่ได้เลยยาย
นกกระเจียวสิเลยได้ใหญ่
เออ
เอ้ย
เอ้ยแล้วมาโคก
ไม่ได้ดอกกระเจียวบ่ได้ได้โขกอันนั้นน่ะ
อืม ได้คือโคกเขานะฮะเขาก็เขาก็มีหูจักทางไปคือบ้านเฮา
เออ โน
เออมันไม่แม่นบ้านเฮาเนาะเฮ้ยเนาะ
เขาก็ละหาคือเฮาล่ะ
อืมเขาก็เขาก็หาเป็นเล่าว่านะลุงโก้มันน่ะ เป็นป้าฟักหวานมืดแถวทงหน้าคอยเนี่ยก็หาเขาเอ็ดชนมาแล้วเขาไทยที่เบิดเราอะ
โอ้
แล้วมันละเมิดเสเราอะ
อันลุงโก้มันจะปางป้ากระจ่อยนั่นบ่
ปลากระจอยเออเราก็เว้าอยู่แม่กระแตแม่กระแตเราเว้า
เออ ลุงโก้ลุงโก้
หมอคายเราก็ถามหาอยู่ได้หมอคายหมอใบเราเว้าน่ะ
อืม
ไปอยู่น้ำเดียวบ้านมะนาวบ่วัดภูคำผาเราเว้าน่ะไปเอ็ดพระบ่
เออ เออ
แม่นอยู่บ่จะไปอยู่เราว่าไปเอ็ดพระนำยาคูพงเราว่า
อืม
ไปน้ำยาผู้พงปางนั่น
มาก็นอนอยู่เฮินนั่นแหละจากสมัยนั้นก็
อืม
เออ
เออเราถามหาอยู่ได้เราหามาไม่ได้เราก็คาดเป็นเบาหวาน
อันแล้วก็ไปอัน ไปเพื่อว่าเฮ้ย
เออ
ไปเฮินพอเจ้าน่ะนะ
บัดซุเจ้าไปเอาบุญแล้วจังหึ้นไปหาเรา เราน่ะลุงโกมนะเราน่ะย่างอยู่
จักแล้ว กันชักกันด้วยได้รู้เล่า
เออเราไม่ได้เว้าเราน่ะเว้าพื้นแม่กระแต
อืม เออเขาปัดโจย
แม่อันอันอันหมอคายหมอใบ
อืม
เราเว้าพื้นน่ะ
เขาไปอยู่น้ำยาผู้พง
เออ
แล้วเขาเลยไปน้ำยาผู้พง
เราเว้าน่ะนี่ล่ะ
เออ เราก็ยังอยู่หน่อย
อืม
ก็ที่ว่าเราไปแล้ว
เฮ้ยอายุเรายืนกันเนาะ
อืม อืม
อายุเราสักปีแล้ว
อยู่เราเว้าจักแล้วเราเฒ่าแล้วฮะเราหายืนอยู่เราก็อยู่แต่
เออ
อยู่เคอสวนหน้าลุงพลนั่นล่ะยาบาด
อายุเราน่ะยืนอยู่
บ่
เออ
ไหน
เออ
ขนาดมาตอนนั้นก็เท่า
อยู่อัน อันอัน
เท่าไหร่นะบาทเออ
เล่านะอยู่อันเล่านะอันนี้ก็โดนพญานาคเนาะแล้วก็ขึ้นไปห้านกระสุนยางแล้วก็เถียงเล่า
อืม เออ เออ
เราเอามาอยู่หน้าเราว่าอยู่แต่กลางอยู่แต่บ้านพัดเนี้ยเราว่านั่นแหละ
เราเอามาอยู่แต่หน้าพี่แล้วเนาะ อืม
เราเราเอามาอยู่แต่หน้าน้ำลูกลูกชายลูกเผือหลาน
เออ
อืม
เออ
แล้วเขาก็เปิดไฟอยู่แต่หันละ
นี่ก็ นี่ก็หน้านี่เนาะไม่แม่นเนาะอยู่กับ
ทิศ ทิศอันถ้าเฮิดคอยแล้วเขาก็ได้มาไม้ได้ขนมได้เผือเขาก็เอาไปเฮือเอาไปเฮือลาวนะไปเฮือหลานลาว
อืม เออติดอันห้องของศูนย์ แล้วบ่
เออที่
เท่งขึ้นไปหาแล้วบ่
เออเที่ยงขึ้นไปหันละเถียงอันนั้นล่ะ
เออเท่งอันนั้นละเนาะ
เออเถียงอันนั้นล่ะ
เออ
เราไม่ได้อยู่ไกลก็ยังว่าสันละอยู่เคอเดียวนี่เนาะลุงโกมก็เพิ่นมีหูจักแหละ
อ๋อ เออ
เออเราว่าข้อยก็แต่หนุ่มแต่กันนะก็ไปอยู่พุ่นแล้วคำข้อยพัดสายนี้เราว่าสายบุญสายเพิ่นหรือเราว่าเราได้กบทคาถานะเนี่ยบัด
เออ อืม เออ
คาถานำยคู่แต่บ้านเฮานะเออเออเราว่าพื้น
แล้วแล้วผู้พงน่ะเนาะ คำไปอยู่นำยาผู้
สาย
ไปเบิ
พง
เดียวกับอัน
ดตังเฮินไปทางเลยทางเลยลาหูจักเบิด
ยาคู่ลิ้นยาคู่ลิ้นนี่สายเดียวกับ หลวงพ่อคำพองหลวงพ่อคำพอง
เออ
อันสายปฏิบัติน้ำเดียวมามาน้ำเดียว
หลวงพ่อคำพอง ก็จะได้ยินว่าอัน
อืม หลวงพ่อคำพอง
อันยกผู้โสนเนาะ
อืม
พ่อครูเพิ่นน่ะ
ลงไปเขาเว้านะเพิ่นลงไป
อืม
เตอน้ำมันเป็นวัดอันนั้นน่ะมันเป็นน้ำยายเป็นน้ำอ้อมวัด
บ่
เป็นห้วยอ้อมวัดวัดแล้วอยู่ตรงเคืองกลาง
เออ เออ
วัดอันหลวงพ่อคำพองนั่นน่ะ
เจ้ามาแต่บ้านสมปอยแล้วเจ้าละเมอเนาะ
เออ
เออ
กันแล้วว่าละซื้อดอกกระเจียวฝากไป
โอ้ยอย่าดอกอย่าดอก
แล้วย่านชุมเอาไปเฮ้อเขาอีสุหมายเขาอีผุนแต่บ้านเมืองหวานน่ะ
โอ้ยมันไกลบ้านจุป้อยทางหนึ่ง
แล้วเขาไม่เฮาเออ บ้านชุบป้อยช่างหนึ่งพัดสุพรรณ
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปเลย
เขาบอกเอกก็ฟ้ามาปูมัน
ชูซ่านทำไมซี่เส
อย่าซื้ออย่าดอก
เออ
แต่อัน ค่อยทุกค่อยพัดไปทางหนึ่งในทางพีได้บ้านชุมปอย
อืม
ไม่ได้ไปบ้านจอมศรี ค่อยไปเยี่ยมแล้วนะสาวกับแต่มือปีใหม่แล้ว
นั่นล่ะ
ได้มือค่อยมามื้อนั้นไม่ไม่ปีใหม่เนาะเขาอีตุกมา
เออ
ไอีตุกแล้วพาลงไป
เมื่อเขา เออเมื่อเขาอีตุกมาอยู่
เอออีตุกแล้วพาลงไปแล้ว
จับไปจีเรา
มันก็ห้อยยาขายห้อยห้อยละห้าบาท
อืม
มื้อนึงนะเบิดมื้อเบิดคืนกลางคืนก็หกทุ่มยังนอนมื้อ
โอ
กลางเย็นก็เบิดมื้อ้ ได้ห้าสิบบาท
โอ้
ดีกว่าดีกว่ามีเอสดีกว่าเจ้ากิน
เออ
อมขี้แห้วมันว่านั่นแหละ
ได้ได้ตูอันจีมะขามแล้วเนาะ
ห้าสิบบาทแล้วพ่อจะได้ซื้อขนมให้หลาน
เออ
อืม
ดีกว่าเจ้าอยู่
ซื้อเออดีกว่าเจ้าอยู่แล้ว
ได้ได้ตูจิ้มมะขามเนี่ยเนาะ
พ่อแต่ได้อันหลานขออีแม่ขอได้เงินซื้อขนมแล้วเฮออีนั่นล่ะ
อืม
แล้วเอาเงินให้หลานมันว่านั่น
เฮ้ยชมน่ะมีมันไม่อยู่หรือบ่
เออเยอะเลยอีน้อยนั่นอีตัวหนึ่งน่ะอืม
บ่ลูกพ่ออี
ใหญ่แล้วอีส้มอีอันดึงลาวนั่นน่ะมันใหญ่ได้โผละ
เออ และลูกพ่ออีบัดนี้น่ะ
มันได้โผได้เพอเลยล่ะ
ลูกบักซิม
ลูกว่าซิมบัดนี้
เออ
ลูกว่าซิมนะพอดีอันซ้ำ อีเพชรนี่แหละเนาะก็อีเพชรอีเนาะพอดีขอเงินอีเบะขอได้เงินอีเบะขอได้เงินแหละ
เออ เออ
พอได้จกเฮ้อคำในมือละห้าสิบบาทตอนแรกเขาก็มาเอาแล้วก็จ่ายเงินให้มัน
และอันพอมันดีสับอยู่แต่ไปทำงานประเทศนอก
พอมันไปทำงานกรุงเทพไปทำงานกรุงเทพ
เออกรุงเทพเนาะ
ไปประเทศนอกไปประเทศนอกพอได้เงินมาพอซื้อที่ดินฝาทางเดียวนะ
เออ
คัดเงินมีพ่อว่าไปยืมธกสมันว่านะ
อืม
ยืมธกสและอยู่บ้านไม่ได้เห็นอยู่บ้านเพิ่นไม่ได้เงินใช้หนี้ธกส
อืม
แล้วไปหาทำงานเอ็ดงานก่อสร้าง
อืม
เอ็ดทางรถทางเลิกเออเอ็ดทางรถทางเลิก
อยู่ประเทศนอกคุณบอก
ทางรถทางเลิกไปน้ำหมู่เขาแล้วได้เงินพ่อได้ รอบปีมาละมาส่งธกส
อืม อืม
และลูกเผอกับ ยานั่นแหละเอ็ดหน้าเขาก็ว่านเอาเขาเขาก็
เออก็อีทำงานแล้วเนาะ
อีอันไม่รู้เพิ่นพัดดูเนาะลูกยาลูกค่า
เออ ใครอยู่ได้ลูกเหอดูหน่อย
อืมได้เผอดูแล้วลูกยาลูกค่าแล้วมันก็ห้อยยาขาย
เออ อัน ตะดงโตนะสึ
อ่าไม่ได้ค่ะ
อันมีเป็นหน่อย
เออโตนะมีเป็นจ้อยเป็นอัน อันจ้อยและมือก็กุดมือก็กุดเนาะอัน
เออ
หำมารถไถหมุนแล้วรถไถเหยียบแล้วมือแล้วกุด
เออ
กุดแล้วจ้อยและนั้นได้ทอกินแห้งบ่ซิมนั่นล่ะเราก็ดี
เออ
ก็ลงไปเยี่ยมน่ะ
อืม
นั่นแหละงานบุญนั่นแหละงานแพร่บ้านนั้นบ้านนี้แหละ
อืม อืม
เอาเงินขายข้าวก็พอจะได้เอาไปอันโมบุญน้ำขาวหมอน้อยนึงนะหมอน้อยนึงอยู่ในนั้นแหละมันว้าวนะ
เงินชาวบ้านของเขาน่ะ
เออเงินชาวบ้านหมอน้อยนึงเห็นเงินร้อยคือเฮาแห้งระเบิดหลาย
เขาบอกตุนได้เขายกคนก็แต่มือชื่นแล้วไม่เอาไปปลูกอยู่ ก็แดงหมดเลยล่ะ
เด็กคือบักเล็กบ่อยู่หั่นนะ
นั่นล่ะ บักเล็กขนาดพาเด็กเตะเราอยู่
อืม
นี่ มาออกกองเท่าไหร่นะ กันเราเลย
<laughs>
แล้วก็จะหายแล้วกันเลย
ก็ยังละเปิดเพลงซื่อ
จะหายพาเด็กกินเหล้าอยู่เลย
เออธรรมดาแล้วไม่ได้รู้ได้
ไป
เองนั้นมันไปปลูกมันบ่
เมเฮ้ย
ไปจ้างก็ไป
นั่น
บ่เอเอาไปเสื้อลำมันมัน
จ้าง จ้างจ้างสิ
เมื่อก็ฟ้าวเมื่ออื่นนะ แล้วลงไปส่งไปซอยเขาแต่เช้าแล้วก็ขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็ไปปลูกมันยังมีมือส่งได้มันว่ามันปลูกมันเสียก่อนเขามันละมือน้ำค่อย
ในโรงยันนะบ่
เออในดอกยันนั่นเขาเอ็ดบุญไปยันมือตานะค่อยไม่ได้มาค่อยคือเขาเฮออันค่อยคือบักแนงแล้ววะลงไปน้ำเขานะ
อืม สู่แล้วกินแล้วหึงเขาแล้วนะเอาไปปลูกมันนะ
อืม ก็ยากเขาดอกยายเอ้ยเขายังละไป
โอ้ยเห็นเฮามีเว้าเลย มีไปมื้อเช้าก็นอนกิน
เป็นอะไรแล้วยางได้แล้วบ่นี่นะ
ย่างได้อยู่ฮะไปไก่มีทันใด
อืมใครก็จะเก่าแล้ววะ
เออไปวัดไม่ได้
คำเจ้าก็คือจุคือโอนเฮินละได้ยายเอ้ย
โอนอะไร มันละโอนโพดแล้ว
อ่า
โอนโผล่เนาะ
อืม
เออโอนโพดแล้วล่ะอันรถก็ แล้วไปน้ำรถเข็น
ตอนนั้นแล้วค่อยมาแล้วเจ้าจ้อยจ้อยวันนี้เพิ่นมาวันนี้เพิ่นหน้าเต็มละ
โอ้ยจ่อยจนเว้าละมีโรดพุ่นแล้วแหละ น้ำหนักลงฮอดสี่สิบห้า
นั่นล่ะ อืม
หมอเว้าความดันเพิ่นขึ้นน้ำหนักเพิ่นลดแหละ
อืม เห็นนะเลย
ยายกินข้าวเสพอยู่เสพอยู่ มันก็หนแล้วความดันเขามันเป็นไอว่ะ
อืม
อืมแล้วก็เขาไปเย่หูดังแล้วไปเมื่อกี้นี่ ยันเป็นโควิดอะนะ
บ่ เออ
เย่พุ่นยาโควิดก็ฉีด ช่วงตายแล้วยาโควิดนี่ล่ะว่ะ
อืม และ กินข้าวแซ่บแล้วฮะไปนะไปไกลไม่ได้เนาะ
เออไปไกลไม่ได้ไม่ทันได้ไปน้ำสามโลอันนั้น
อืม
ไม่ทันได้ไปสู้ไปพุ่นเลยที่ไปวัดอยู่มื้ออื่น ไปจังนั้นเลยซื้อน้ำไม้บุญน้ำอีไผ่ร้อยนึงแหละ ละเกงเกงผัดจะเอาไปวัดผัด เดี๋ยวเขาอีเป็ดแล้วพาไปอยู่บ่ อาศัยเขาไปอยู่หุ่น
มื้อนี้ละบ่วันนั้นมื้อนี้ละเพิ่นลงมาสั่นข้าวผิดแล้วบ่
เออลงมาสันนี่ละไร
บ่ เพราะว่าเราลงวัด ลงวัดซะก่อนแล้วยังไปบ้านอันชุมปอย
นี่เขาไปคือเพิ่นเลย
บ่
เลยลงมาบิณฑบาตแล้วจารย์บุญมาเป็นจังไดเยาอุ่นได้แห้งคักอยู่บ่โอ้ยเห็นได้แห้งคักก็เห็นหน้ายายละอาจารย์มันไปยังไม่ได้อยู่มันยังอ่อนถูกเข้าอยู่ว่ะ ไปน้ำหนึ่งแล้วลนแล้วยาล้มตุ่มลงนะ
อืม เออ
ซักคนเฒ่าก็ต้องซักโสมแบบนี้
ลมพัด ลมพัดเป็นมาพัดลำบากยายเอ้ย
เออ เป็นมาลำบากเป็นเมื่อกี้นี่โอ้ยก็ว่าเราไม่โลดล่ะ
นั่นล่ะ แม่น
แล้วว่า เห็นได้ล้มแล้วพอลุกไม่ได้เลย
อืม
หนักก้นโจด
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้